สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนจ้า ตกมามากับพ้อกับยายทิพย์พี่น้อง ข้าวเม่าครก กินข้าวเม่าไปนำ เฮ็ดเวียกไปพร้อม ยายทิพย์สั่งข้าวหูกระต่ายมาพี่น้อง สั่งมาหลายโหลเลย สีแดง สีเขียว สีเหลือง สีฟ้า สีรุ้ง หลายอันเลยพี่น้อง สั่งมาขายปีใหม่เลย บาดนี้ยายทิพย์ก็สิมาติดไอ้ไฟใหม่พี่น้อง เบิ่งเขาเจ้า เขาบ่ได้เอิ้นว่าติดไฟใหม่ดอกพี่น้อง อันนั้นใหม่ เขาเจ้าเฮ็ดมาบ่ดี ติดอันนี้ใหม่ เนี่ย เขาเจ้าเอากาวพี่น้อง เขาเจ้าเอากาวมาติดซื่อๆ เอาอันผ้าเต็บมาติดซื่อๆ นี่ เห็นบ่ แล้วเวลาเราเปลี่ยนถ่าน เวลาเราไปโชว์ขาย เปลี่ยนถ่านบ่หมด เราต้องมานั่งแกะไอ้แผ่นกาวออกซะก่อนเนาะ แล้วเราจั่งสิเปลี่ยนถ่านได้ มันเลยกลายเป็นช้าพี่น้อง การทำมาหากินเนาะ มันต้องฟ้าว มันก็สิอยู่จั่งซี้บ่พี่น้อง ยายทิพย์ว่ามันบ่ทนทาน ยายทิพย์ก็เลยสิมาเฮ็ดใหม่ สิมาใส่กาวหยอดเอาพี่น้อง กาวหยอดไปเลย มันจั่งสิทน มันจั่งสิแกะ เวลาเราเปลี่ยนถ่านมันจั่งสิเฮ็ดง่ายพี่น้อง เฮ็ดกาวไว้ เวลาเราเปลี่ยนถ่านเราก็แกะออกเลย เราบ่ต้องมาดึงผ้าเต็บออก แม่นบ่พี่น้อง มันก็สิสะดวกสบาย มันง่ายกว่ากัน แล้วก็มันสิติดแน่นกว่ากันพี่น้อง เนี่ย ซุมยายทิพย์ติดไว้แล้ว แน่นเลยพี่น้อง เห็นบ่ แน่นเลย เวลาเราสิเปลี่ยนถ่านแม่นบ่ ไฟหมดแม่นบ่ ไฟหมดเราก็แกะตัวนี้เลย แกะตัวนี้แล้วก็เอาถ่านออก ถ่านที่มันหมดนี่ออกพี่น้อง แล้วก็ถ่านใหม่ใส่ มันก็สิง่ายกว่ากัน เขาเจ้าเฮ็ดมาแบบบ่มาตรฐานปานใด ยายทิพย์ก็เลยมาเฮ็ดใหม่พี่น้อง เฮ็ดให้มันมาตรฐานแล้วก็มันก็สิง่ายสำหรับเวลาเราเปลี่ยนถ่านเนาะ เอาผ้าเต็บติดไว้ซื่อๆ แหมพี่น้อง นี่ ยายทิพย์ก็สิมาตัดผ้าเต็บออกพี่น้อง ก่อนสิเปลี่ยนเราก็ต้องมาตัดผ้าเก็บสิเปลี่ยนอะไรบาดนี้เวลาเราขายเราขายกลางคืนมองบ่เห็นแม่นบ่ แม่นแต่ยายทิพย์แฮ่งสายตาบ่ดีเด้อคันกลางคืน มันก็สิห้อยต้องต้อนจั่งซี้แม่นบ่พี่น้อง มันสิบ่มีความทนทาน แล้วก็มันก็สิบ่สะดวกสำหรับการเวลาเปลี่ยนถ่าน หยอดกาวไปเลยพี่น้อง หยอดกาวแล้วก็ติดไปเลย เนี่ย มันก็สิทนกว่ากันแม่นบ่พี่น้องว่า ทนกว่ากันแล้วก็มันก็สิง่ายสำหรับการเปลี่ยนถ่าน แล้วก็มันก็สิบ่เป็นห้อยตรงเตงนะ มันสิแน่น มันสิแน่นพี่น้อง สิดีกว่ากัน ยายทิพย์ก็สิติดให้หมดเลยอยู่นี่ เวลาเราเอาไปขาย เราถ่านหมด เราก็ต้องเปลี่ยนถ่านแม่นบ่ เราโซ่ขาย ตัวใดเราโซ่ขายมันถ่านหมด เราก็ต้องเปลี่ยนถ่านใหม่อยู่แล้ว ตัดพลาสติกออก เรากาวๆติดเลย ง่ายๆพี่น้อง บ่ได้ยากจักเม็ดพี่น้องเอ้ย คันเขาเจ้าเฮ็ดมาแบบนี้มันก็สิดี มันก็สิบ่ได้มานั่งเฮ็ดใหม่เนาะ เขาเจ้าเฮ็ดมาแบบง่ายๆ เฮ็ดมามักง่ายโพด <laughs> ใช้คำว่ามักง่ายเด้อ <coughs> มันบ่ทนทาน มันบ่เหมาะสำหรับที่ว่าเราสิใช้ สิเฮ็ดประโยชน์เนาะ สมมุติว่าเราฟ้าวจั่งซี้นะ แขกอยากได้สีนี้ เอาเปลี่ยนถ่านให้แหน่จั่งซี้นะ เราก็ได้แกะออกง่ายๆเลย เฮ็ดไปเรื่อยๆจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปเรื่อยๆจนมันแล้ว ติดไว้มันแห้ง แห้งเราก็จั่งสิเอาใส่ถุงเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดได้แล้วเฮ็ดก็สิใส่ถุงไว้พี่น้อง ใส่ถุงไว้เลย เฮ็ดไว้ หามีลูกค้ามาซื้อ เขาก็จะได้หยิบเอาไปใช้ได้เลยเนาะพี่น้อง ต้องมานั่งติดอีก เฮ็ดเอาใจลูกค้าไว้ ให้มันดีไว้ที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแล้ว ลูกค้าต้องไปนั่งเฮ็ดอีก มันก็บ่ดี เฮ็ดให้ลูกค้าเขานั่นไปเลย แบบนี้ยายทิพย์ก็สิติดกาวไว้เลย เขาเจ้าเฮ็ดมาก็จั่งแม่นเฮ็ดมานี่ นั่นให้ ถุงก็ได้ ถุงก็น้อยคักน้อยแน่ <laughs> พี่น้อง ถุงก็สิบ่มิดเขา สิได้ใส่ผ้าเทปติดไว้ กันมันสิบ่อยู่ ถุงก็มันอึดมันอยากคักเนาะถุงเนาะ ถุงก็อึดอยากคักเลย แล้ว แม่ทิพย์ก็สิเฮ็ดต่อไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ แม่ทิพย์ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ยายทิพย์ชาแนลแหน่เด้อจ้า